ใกล้เข้าไปที่ที่ละพี่น้องเอ้ยนี่สร้างขึ้นมาหลายเด้บริเวณตลาดรอบๆทางไปอีกกันอันนี้เป็นตลาดเช้าพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วบ่าวเต๋อตลาดแตกนะครับพาพี่น้องมาเลาะเซาะแซบนะครับที่ตลาดเช้าเมืองหนองบกครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันครับว่าเป็นจังใดเนาะเดี๋ยวบ่าวเต๋อสิพาย่างเลยอันนี้ก็บักโมบักโมมาขายอันนี้บักโมบักแตงพี่น้องเอ้ยหลายอยู่อู้ตอนเช้านี่เฮามาสวยจักหน่อยบ่สบายดีโอ้เบิดแล้วเนาะปลาเนาะ
ขายปลาก็หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะขายดีบ่มื้อนี้
ขายดี
โอ้ขายดีปลาบ่หลายปลาหยังที่ขายนี่
ปลายาง
ปลายางเนาะ
ปลา
ปลายางกับปลาบักบานนี่พี่น้องโอ้ปลาบักบานนี่ปลาบักบานอันนี้ปลาอีตุพี่น้องปลาอีตุนี่คักขนาดเลยงามงามนะแม่ค้าก็สิเมื่อแล้วนี่เนาะยังเหลืออยู่สี่ห้าตัวเบิดนี่ก็เมื่อแล้วนี่อันนี้ของกินส้มปลานี่สิเบิดแล้วเด้ขายดีขนาดนั้นเออโอ้บ่ได้มานานแล้วหลายปีแล้วพี่น้องไอ้บ่าวเต๋อบ่ได้มาบักลิ้นจี่จากเวียดนามเนาะคนบักลิ้นจี่จากเวียดนามพี่น้องลิ้นจี่จากเวียดนามคนหลายเด้มื้อนี้แต่ว่าก็เริ่มอยากวายวายเนี่ยละตลาดขนาดเขาออกมาแต่เช้าๆเด้นี่พี่น้องแสดงว่าเพิ่นมาเช้ากว่านี้
หัว
เออบักมัน
กินเขาสิกินฮอต
ข้างในมันก็
คนโกโหกอยู่ได้บ่ได้
ข้างในมันสิเป็นหวานๆเนาะ
อยู่ตลาดนี้ก็บ่มีคน
เออเนื้อฉ่ำๆจักหน่อยเนาะฝั่งทางนี้ก็สิเป็นห้านขายเครื่องขายของใช้เสื้อผ้าหน้าผ่อนพี่น้องเอ้ยทางนี้แม่ค้ากำลังเตรียมร้านอยู่โอ้มาแวะตลาดก็ต้องแวะมาได้ได้เนาะฝั่งนี้จะเป็นของกินอันนี้บักกล้วยทอดทอดแต่เช้าๆเลยนี่คักขนาดทอดใหม่ๆพี่น้องแซ่บๆเนี่ยค่ะกันอันนี้ทางนี้ปิ้งนี่อันนี้ปิ้งปิ้งหมูปิ้งไก่ซะเลย
ปิ้งหมูปิ้งไก่ปิ้งเป็ด
ปิ้งหมูปิ้งไก่ปิ้งเป็ดเด้อแซ่บๆเด้อไม้ละสามพัน
นี่ว่าปิ้งสิบพัน
สาวน้อยมาซื้อเครื่องแม่ค้าคนสวยก็ขายตั้งแต่เช้าๆเลยเนาะแม่ค้าเนาะสบายดีขายดีบ่ช่วงนี้บ่โอ้โดยๆเอา ของกินยามมื้อเช้า
โอ้ยสิบพันนั่นแหละปิ้งไก่เลยจ้ำลูกชิ้นจ้ำปลาหมึก
อันนี้หยังนี่
อันปลาหมึก
ปลาหมึกบ่นี่โอ้เฮานึกว่าเอี้ยนเด้
ปลาหมึกจ้ำลูกชิ้นเด้อแม่บายแค่หูจักอยู่ตะพุ่นกามาเราอุ่นนูนน้ำลูกน้ำหลานแหละ
เออ น่าน ผู้ใดไกลมากก็แวะมาเที่ยวได้ครับที่
นั่นแหละส้มปลาห่อกระต้ม
เมืองหนองบก ของอยู่ของกินเพิ่นก็หลาย แวะ ฮะ มักสลีบ่ โอ้ยขายจั่งใดน้อนี่ เว้าสอนได้น้อ ขายจั่งใด ฮะ ถุงละสิบพันบ่เออมามา เอาถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่ง ซื้อบักสลีซอยยาย สิบพันพี่น้องเอ้ย เอาทอนมาเนี่ย
โอ้ยมีเงิน
เออเอา ซอยกันไปพี่น้องเอ้ย แม่ค้ากันตาฮักตาฮักตัว บ่าวเต๋อบ่ได้มาตลาด หนองบกนี่ประมาณตั้งแต่ก่อนโควิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเลย หลังโควิดก็เลยเฝ้าเดินทางมา เออมาเยี่ยมมายามกันทั้งพี่นะมีน้องฮักมีทั้งพี่ สองสามสี่ อันนี้ขายข้าวจี้เด้อพี่น้องเด้อดิ ข้าวจี้ฝรั่ง ข้าวจี้ฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เป็นแบบเป็นแบบบ่มีเครื่องกับเป็นแบบมีเครื่องเนาะ นี่เป็นขนมเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้องขนมเด้อ เดี๋ยวเขาอยากเลาะตลาดก่อนเดี๋ยวเขาจะไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้อง
ชิมาบ่ สิมาบ่ได้สิมา
อันนี้ผัก อันนี้เป็นประเภทผักเนี่ย ผักแบบพื้นบ้านเนาะ ผักแบบพื้นบ้านอันนี้ส้มส้มหยังนี่ ส้มปะตองเอ้ยเป็นแต่สั่งเนาะ
คนน้อยขาย
เออคนน้อยขายเด้อนี่ ซื้อซอยแน่ แวะมาได้พี่น้องเอ้ยมาเที่ยวซะก่อน มาเที่ยวเมืองหนองบกแล้วก็มาตลาดเช้า ตอนเช้าเลยออกมานี่ ปกติเพิ่นมาแต่จักโมงฮะ เฮาว่าเฮามาเฮาว่าเฮามาสวยเด้นี่ ห้าโมงเนาะพอดีเนาะ เออ เฮาว่าเฮามาสวยแล้วนี่นะ เฮาก็นั่งอยู่เฮาว่าเฮาไปเร็วโพดก็สิย้านบ่มีคนขาย มาฮอดแล้วเมื่อเบิดแล้วปลาก็ขายเบิดแล้วเออผักก็อยากเบิดแล้วนี่กำลังเลือกเอาอยู่นี่ เออ ขายดีบ่มื้อนี้
สบายดี พอได้ขายอยู่
พอได้ขายเนาะ
โดย
เออขายสิ้นหมูขายตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมง
อ่า สตาร์ทที่สี่โมง
สี่โมงเช้าฮะ
โดยประมาณสิบสองโมงก็เลิกหรือว่าบางมื้อห้าโมง
สิบสองโมง ห้าโมงแลง
บ่หมายความว่าบางมื้อก็มาห้าโมงเช้าก็จบที่สิบสองโมงหรือหนึ่งโมง
อ๋อ เออโดยประมาณ
ถ่ายไปเด้อคนอื่นเด้อ
เออถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เห็นมีดในมือเรานะเลยบ่กล้าเข้าไปใกล้เรานะ เออ เห็นมีดในมือเราก็เลยบ่อยากเข้าไปใกล้เราปานใด นะ ทำนี่คือเป็นเครื่องของกินละพี่น้องไงพี่ทางพี่ ทางในพุ่นก็สิเป็นร้านเย็บผ้าแม่นบ่ทางในสิเป็นร้านเย็บผ้าตัดผ้าจังซี่บ่
โดยหั่นเสื้อผ้าก็มี
ร้านเสื้อผ้าก็มีทางในนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวย่างไปเลาะจักหน่อยครับพอดีบ่าวเตอมีน้องฮักอยู่บ่ได้มานานแล้วบ่ได้พ้อกันเหิงล่ะจักอยู่วังเก่าหรือบ่เนาะน้องฮักบ่าวเตออืมอยู่ในนี่บ่หรืออยู่ทางไสเนาะโอ้กำลังขายเครื่องฮ้านน้องฮ้านน้องยงยี่นะอยู่วังใดฮึฮ้านน้องยี่นะยงยี่ฮะ
น้องยีขายกระโปรงกระป๋อง
แม่นบ่เออสิ
น้องยีขายขายเครื่อง
เออ
เครื่องครัวเฮือน
แม่นสิแม่น
ในเจ้าบ่ได้เปิดอ้ายเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดบุญบ่โอ้แล้วฮ้านอันสี่เหลี่ยมผ้าไหมอยู่ไสเข้าไปในซอยพุ่นบ่โอ้เดี๋ยวสิไปยามเพิ่นซะก่อนน้องฮักพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้มาเหิงแล้วนะบ่าวเตอบ่ได้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วพี่น้องเอ้ยไปถามข่าวเพิ่นซะก่อนอันนี้ปลาพี่น้องเอ้ยนี่ปลานิลปลาดุกอืมโอ้ขายขายดีนี่กำลังสิขายแล้วนี่โอ้ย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 พุ่นน่ะได้ขายละตลาดเช้า <coughs> ร้านเสื้อผ้ายามมื้อเช้า <coughs> ตลาดยามมื้อเช้าพี่น้องเป็นร้านเสื้อผ้าเพิ่นโอ้ตลาดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตลาดเมืองหนองบกนี่ใหญ่เติบเด้อสบายดีฮ้านอันสี่เหลี่ยมอยู่ตรงใดเด้อ
เออลำพันเตอร์
ยังบ่ทันได้เปิดบ่ไปนี่บ่โอ้แสดงว่ายังบ่มาเนี่ยพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นมาสายสิอยู่วางใดเนาะฮ้านตัดผ้าเพิ่นนะบ่เห็นละอือเรายังบ่ทันได้เปิดก็แสดงว่าบ่เห็นบ่ได้พ้อกันแล้วมื้อนี้สบายดีอันฮ้านฮ้านอันสี่เหลี่ยมอยู่วางใดก่อนฮึ
มันไม่เลี่ยมบ่
เออ
อืมมันไม่เลี่ยม
โอ้ยังบ่ทันเปิดเนาะหลังใดหลังนี้บ่
ตัวอัน
สีส้มครับบ่โอ้ผ้าสีส้มนี่เนาะโดยโดยน้องฮักครับอันนี้บ่ได้มาเยี่ยมมายามตั้งแต่ก่อนโควิดอืมมากับเพิ่นก็บ่ได้เปิดซ้ำก็บ่ได้เห็นกันเอาไว้เทื่อหน้าจังสิมายามใหม่เด้อติดตามทางช่องของเฮากันแล้วกันเฮามายามเฮามายามหน้าห้องแล้วเด้อนี่เด้อ <laughs> เอาอย่างสั้นล่ะครับพี่น้องครับบ่าวเตอตลาดแตกครับพาพี่น้องมาเลาะนะครับที่เมืองหนองบกเป็นตลาดเช้าเข้ามาในซอย <coughs> เข้ามาในซอยมืดๆจังหน่อย โอ้ สอดมาทางหลังอันนี้ เออสอดมาทางหลังตลาดบัดนี้ มาเห็นแม่ค้าคนสวยกำลังแกะหน่อไม้อยู่ เออหน่อไม้หน่อไม้กระแสนบ่ ฮะ หน่อไม้บวงหวาน โอ้นี่นี่เพิ่นแกะนี่พี่น้องนี่ แกะเรียบร้อยนี่ขายจังไดบัดนี้เฮาแกะแบบนี้ ฮะขายเป็นกอง ปลาแม่ค้าก็ตอบคักขนาดขายแบบใดขายเป็นกองแล้วว่าก็แม่นความเล่าเนาะเอามากองไว้กองไว้บ่ ขายกองเท่าใด
กล่องละสิบพันกีบ
กองละ สิบพัน กีบพี่น้อง บ่ได้แพงแต่ว่าเบิ่งเรื่องหาเพื่อสิแกะแล้วหาเนาะ เพื่อสิแกะแล้วหาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
แวะมาตลาดแวะมาอุดหนุนกันเด้อครับเด้อ เอาจังซั่นล่ะครับบ่าวเต๋อตลาดแตกครับพาพี่น้องมาเลาะเมืองหนองบกกับประมาณนี้ล่ะนะครับเอาไว้พบพ้อกันวิดีโอหน้านะครับเด้อ จวดจ้าดประมาณนี้อยู่ดีมีแฮงครับติดตามกันต่อไปครับปะโลงโปงเปงจวดขอบคุณครับ